หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่องกระบี่จงมาประพันธ์โดยเฟิงฮั่วซี่จูโหลัดดาอนันต์ผู้แปลหนังสือเสียงโดยลุงทีอินซีเหมันบทที่สิบสี่วันที่ห้าเดือนห้า นักพรตหนุ่มคิดหาข้ออ้างมากมายไว้รอเผชิญกับคำถามว่าใครของเด็กหนุ่มรองเท้าแตะเสียดิบดีเพียงแต่ที่เหนือการคาดการณ์ของเขาก็คือประตูบ้านกลับถูกเปิดออกอย่างรวดเร็วเห็นได้ชัดว่าเด็กหนุ่มผู้ยากจนข้ามผ่านขั้นตอนนั้นไปโดยตรง ตรอกหนีผิงคือหนึ่งในตรอกที่คับแคบที่สุดของเมืองเล็กแห่งนี้ รถเข็นสองล้อของนักพรตเต๋าย่อมไม่มีทางจอดขวางถนน ด้านนอกได้ยังดีที่แม้เฉินผิงอันจะร่างผอมแห้งดังไม้ฟืนแต่อันที่จริงกลับมีเรี่ยวแรงไม่น้อยช่วยนักพรตดันรถเข็นที่ค่อนข้างหนักเข้าไปในลานบ้านจึงไม่เปลืองแรงเขาเท่าไหร่ ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เด็กหนุ่มไม่ได้พูดอะไรสักคำพอประตูบ้านปิดลงแล้วนักพรตหนุ่มถึงได้รู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยนี่แทบไม่ต่างจากคนหน้าด้านคนหนึ่งไปยืมเงินคนอื่นถึงบ้านแล้วเจ้าบ้านต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีหากแขกยังมีความดีงามหลงเหลืออยู่ในใจบ้างย่อมลำบากใจที่จะเอ่ยปาก ไหนๆก็ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูดแล้วนักพรตหนุ่มคิดว่ารีบเข้าประเด็นให้เรื่องจบๆไปดีกว่าดังนั้นจึงเลิกผ้าฝ้ายที่คลุมบนรถเข็นออกเผยให้เห็นเด็กสาวชุดดำที่นอนตะแคงข้างขดตัวอยู่หมวกคลุมหน้าของนางเอียงกระเทเร่แต่ไม่ยักหล่นหายยังคงทำหน้าที่ปกปิดโฉมหน้าของเจ้านายมันเอาไว้ ไม่รู้ว่าทำไมพอผ้าห่มบางๆผืนนี้ถูกเลิกออก ถึงมีกลิ่นคาวลอยโชยมาปะทะจมูกเฉินผิงอันจึงได้ค้นพบว่าชุดดำของนางมีเลือดซึมออกมาเฉินผิงอันไม่ทันคิดว่าทำไมผ้าห่มเล็กๆผืนหนึ่งถึงสามารถกลบกลิ่นคาวเข้มข้นขุมนี้ไว้ได้อย่างมิดชิดเด็กหนุ่มเพียงแค่เดินถอยหลังออกมาหลายก้าวถามว่าท่านนักพรตท่านคิดจะทำอะไรนักพรตหนุ่มตอบช่วยคนนางได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่มีใครในเมืองนี้ยินดีช่วยนางก็ไม่แปลกที่พวกเขาไม่อยากยุ่งเรื่องคนอื่น ดังนั้นข้าคิดไปคิดมาแล้วก็รู้สึกว่ามีเพียงเจ้าเท่านั้นที่อาจจะเป็นข้อยกเว้นคำพูดของเขาเหมือนไปจี้ใจเฉินผิงอันเฉินผิงอันจึงถามว่านางได้รับบาดเจ็บได้อย่างไรนักพรตเต๋าตอบหน้าตาเฉยว่าเมื่อครู่นี้ตอนที่นักพรตผู้ต่ำต้อยเข็นรถผ่านซุ้มประตูเห็นว่าเด็กสาวต่างถิ่นคนนี้พูดว่าจะขึ้นไปคัดลอกลายจากกรอบป้ายคำว่าชี่ชงโตหนิวจากนั้นนางก็หอบหิ้วเอาพวกแปรงพวกถุงใส่อุปกรณ์ลอกลายขึ้นไปบนเสาช้าๆส่วนอะไรคือการลอกลายนะหรือจะพูดยังไงดีล่ะส่วนใหญ่แล้วก็มีแต่พวกปัญญาชนว่างงานเท่านั้นที่มักจะทำกันจะให้อธิบายเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรให้กระจ่างเอาเป็นว่าพอแม่นางน้อยคนนี้ปีนขึ้นไปแล้วก็ลอดตัวขึ้นไปนั่งบนคาน ทำเอานักพรตต่ำต้อยที่มองอยู่อกสั่นขวัญผวาจำต้องหยุดเดินแล้วเอ่ยเตือนให้นางระวังใครเลยจะคิดว่านางที่ตั้งใจมากเกินไปจู่ๆก็ล่วงตุ๊บลงมากระแทกพื้นเข้าอย่างจัง เจ้าเองก็รู้ว่าพื้นตรงซุ้มประตูไม่เหมือนพื้นในตรอกหนีผิงของพวกเรามันแข็งพอๆกับ แผ่นหินเขียวบนถนนฝูลุย คราวนี้ก็ดีนักแรงกระแทกคงทำให้ตับไตไส้พุงของนางบาดเจ็บข้าคือบรรพชิตจำเป็นต้องมีจิตใจเมตตากรุณาจะให้นิ่งดูดายก็คงไม่ได้ถูกไหม ตลอดทางที่เดินผ่านมาแต่ละบ้านต่างก็รังเกียจที่นางเลือดโทรมกาย เพิ่งจะปีใหม่มาได้ไม่นานอัปมงคลเกินไปมีหรือจะยอมรับนางเข้าไปในบ้านข้าเองก็เข้าใจว่านี่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์แล้วก็ เพราะอับจนหนทางจริงๆถึงได้มาหาเจ้า คำพูดอาจไม่น่าฟังสักหน่อยแต่ถ้าแม้แต่เจ้ายัง ไม่ยินดีรับนางไว้ นักพรตพูดต่ำต้อยอย่างข้า ก็ไม่ใช่เทพเซียนที่สามารถดึงคนกลับออกมาจากประตูผีได้ก็คงได้แต่รอให้ลมหายใจของแม่นางคนนี้หมดลงแล้วค่อยไปหาสถานที่สักแห่งขุดหลุมตั้งป้ายแล้วก็จบเรื่องกันไป นักพรตเต๋าจงใจพูดรัวเร็ว บางคำก็ออกเสียงไม่ชัดเจนเห็นได้ชัดว่าคิดจะหลอกล่อให้เด็กหนุ่มมึนงงรอให้จบเรื่องได้ไปก่อนค่อยว่ากันอีกทีการเริ่มต้นเป็นเรื่องยากเสมอแต่เมื่อลองได้เริ่มแล้วหลังจากนั้นก็คงเดินไปคำนวณไปฟ้ามีทางออกให้คนเราเสมอ เมื่อใบไม้ร่วงดอกไม้ก็ย่อมต้องเบ่งบานสีหน้าของเฉินผิงอัน ซับซ้อนมองนักพรตหนุ่มที่มีสีหน้าเต็มไปด้วยความคาดหวังก่อนจะเหลือบมองไปยังเด็กสาวชุดดำที่นอนหายใจรวยรินกลิ่นอายแห่งความตายแผ่คลุมไปทั่วร่างหลังจากต่อสู้กับความคิดของตัวเองอยู่ในหัวพักใหญ่ถึงพยักหน้าจะช่วยยังไงนักพรตหนุ่มหน้าบานเป็นกระด้งทันใดเยี่ยมเลยมีประโยคนี้ของเจ้าเฉินผิงอันก็ถือว่าสำเร็จแล้วครึ่งหนึ่งอย่าไปมองว่าอาการของนางดูน่ากลัวเหมือนพญายมขีดชื่อนางบนหนังสือเป็นตายแล้วอันที่จริงนางไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงอย่างที่เจ้าคิดหรอก แน่นอนว่าที่ข้าพูดไปเมื่อครู่นี้ล้วนเป็นความจริงทุกคำเรื่องนี้เกี่ยวพันกับความลี้ลับหลายประการยกตัวอย่างเช่นความปรารถนาในการมีชีวิตอยู่ของแม่นางคนนี้แรงกล้านักนอกจากนี้บนร่างของนางก็คล้ายจะมีวิชาสืบทอดอะไรบางอย่างจากต้นตระกูลจึงสามารถรักษาหัวใจและอวัยวะภายในที่สำคัญของร่างกายนางเอาไว้ได้อีกอย่างก็คือเมืองเล็กแห่งนี้ของพวกเราคือสถานที่ที่น่าสนใจมากมักมีของประหลาดอยู่มากมายหากได้กินหรือได้จับมาก็ล้วนมีประโยชน์ทั้งสิ้นนักพรตหนุ่มพลันคืนสติตระหนักได้ว่าตัวเองเปิดเผยเจตนารมณ์สวรรค์ออกมามากเกินไปจึงหัวเราะแห้งๆ <laughs> อย่างไรเสียเจ้าก็ฟังไม่เข้าใจใช่ไหมเด็กหนุ่มตอบจริงจัง ฟังไม่เข้าใจแต่จำไว้แล้ว นักพรตหนุ่มลองถามอย่างเชิงดังนั้นตอนที่เจ้าอยู่ในบ้านแล้วได้ยินเสียงเคาะประตู จึงรู้ว่าเป็นนักพรตผู้ดูดวงอย่างข้า เฉินผิงอันลังเลเล็กน้อยก่อนตอบว่าใช่ นักพรตหนุ่มถามด้วยความประหลาดใจอีกครั้งความทรงจำของเจ้าดีมากหรือ ดีมากแค่ไหน เด็กหนุ่มเหลือบมองเห็นสาวชุดดำที่หายใจแผ่วนักพรตหนุ่มจึงอธิบายด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้นางอยู่ในสภาวะที่ลี้ลับเกินจะยัง ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายร่างกายได้ตามใจชอบทางที่ดีที่สุดควรจะ รอสักครู่เฉินผิงอันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งสิ่งใดที่ข้าได้เห็นมักจะจดจำได้ง่ายกว่าฟังจากคนอื่นพูดนักพรตหนุ่มซักต่อ ยกตัวอย่างเช่น เฉินผิงอันครุ่นคิด ยกตัวอย่างเช่นเคล็ดลับยกมีดของอาจารย์เหยาผู้คุมเตาเผามังกรที่ถือเป็นเคล็ดวิชาร้ายกาจที่สุดในบรรดาช่างปั้นเครื่องดินเผาทั้งหมดในเมืองของเรา อันที่จริงข้าดูแค่รอบเดียวก็จดจำรายละเอียดทั้งหมดได้แล้วแต่ว่านักพรตหนุ่มรับคำยิ้มยิ้ม แต่มือไม้ของเจ้ากลับไม่เคยตามทันใช่หรือไม่ ดวงตาเฉินผิงอันเป็นประกายพยักหน้ารับแรงๆนักพรตหนุ่มยิ้มอย่างเข้าใจแล้วเจ้าเคยคิดหรือไม่ว่า ความร้ายกาจที่แท้จริงของเคล็ดลับ ตาเฒ่าเหยาอยู่ที่ไหนสีหน้าของเฉินผิงอันหม่นลง ก่อนหน้านี้ไม่ว่าคิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจภายหลังหลิวเซียนหยางบอกกับข้าว่าผู้เฒ่าเหยาบอกว่าเคล็ดลับยกมีดนี้ หากคิดจะทำให้ได้ดีที่สุดต้องมีใจที่มั่นคงไม่ใช่แค่มือที่มั่นคงอย่างเดียว พอข้าได้ยินประโยคเหล่านี้ก็เริ่มจะเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้วเมื่อก่อนข้าใจร้อนเกินไปยิ่งใจร้อนเท่าไหร่มือก็ยิ่งสั่นยิ่งสั่นก็ยิ่งทำผิดพลาดได้ง่ายพอทำพลาดเขาก็เห็นได้อย่างชัดเจนรู้ได้เลยว่าตัวเองทำไม่เหมือนผู้เฒ่าเหยาตรงไหนแต่พอทำต่อก็ยิ่งร้อนใจดังนั้นการขึ้นรูปของข้าจึงย่ำแย่ที่สุดในบรรดาคนที่ทำงานอยู่ในเตาเผามังกร นักพรตหนุ่มกล่าวเรียบๆว่าคำโบราณบอกไว้ว่าครูชี้นำทางบ่มสร้างอยู่ที่ตน แต่เขาที่เป็นอาจารย์กลับไม่เคยคิดชี้นำแนวทางให้แก่เจ้า แล้วเจ้าจะบ่มสร้างตัวเองได้อย่างไร เฉินผิงอันส่ายหน้า ข้าเงอะงะซุ่มซ่าม ไม่ต้องเปรียบเทียบกับหลิวเซียนหยางเอาแค่นักเรียนธรรมดาคนหนึ่งข้าก็ยังเทียบไม่ได้ผู้เฒ่าเหยาไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาก็ไม่แปลก นักพรตหนุ่มพลันหัวเราะ <laughs> เฉินผิงอันเจ้ารู้หรือไม่ว่าคำว่าใจมั่นคงนี้บรรลุได้ยากแค่ไหน มันเป็นเรื่องยากมากที่จะทำความเข้าใจได้เจ้าไม่ควรดูถูกตัวเองเกินไปนัก เฉินผิงอันยังคงส่ายหน้า ก็เหมือนการจับปลาในลำธารเล็กข้ายืนอยู่ตรงจุดที่น้ำลึกไม่ถึงเข่าก้มตัวลงไปจับปลาก็คือจับแต่บางคนที่ว่ายน้ำเก่งดำลงไปตรงน้ำลึกกลั้นหายใจอยู่นานจนจับปลาได้ก็คือจับปลาเหมือนกันแม้จะเป็นการจับปลาเหมือนกันแต่ท่านนักพรตคงเข้าใจกระมังว่าสองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน นักพรตหนุ่มหัวเราะร่าไม่ยอมรับแต่ก็ไม่ปฏิเสธแล้วจู่ๆพลันพูดขึ้นว่าพวกเรามาเริ่มช่วยคนกันได้แล้ว เฉินผิงอันยืนอึ้งอยู่ที่เดิมนักพรตหนุ่มจึงอึ้งตามไปด้วยยืนเหม่อทำไมอุ้มแม่นางคนนี้เข้าไปวางบนเตียงในบ้านสิ เฉินผิงอันยังคงไม่ขยับเขยื้อนแล้วหลังจากนั้นล่ะนักพรตเต๋ากล่าวด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยหลักการแห่งฟ้าดินแน่นอนว่าต้องช่วยแม่นางเปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าสะอาดแล้วก็ไปร้านยาหาซื้อยาบำรุงมาให้นางจากนั้นก็ได้เวลาที่นักพรตผู้ต่ำต้อยต้องออกโรงแสดงฝีมือแล้วเฉินผิงอันถามหน้าดำพอแม่นางตื่นขึ้นมาข้าจะถูกนางตบจนตายหรือไม่นักพรตหนุ่มตอบกลับอย่างเด็ดเดี่ยวไม่มีทางเจ้าคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตนาง บนโลกใบนี้จะมีคนที่เนรคุณคนแบบนั้นได้อย่างไรเฉินผิงอันไม่กล่าวโต้ตอบนักพรตเต๋ากระแอมหนึ่งทีท่าทีพลันอ่อนลงคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกกระมัง เฉินผิงอันถอนหายใจถามอย่างเชิงไปว่า บ้านข้างๆมีแม่นางคนหนึ่งชื่อจื้อกุยให้นางมาทำเรื่องพวกนี้ดีไหมนักพรตหนุ่มกล่าวอย่างจนใจไม่ได้นี่แหละนี่เป็นปัญหาสำคัญ เฉินผิงอันเองก็ไม่ได้ดึงดันต่อเพียงนั่งยองๆลงไปเอามือสองข้างเกาหัวนักพรตหนุ่มถามขึ้นกระทันหันเจ้ามีอะไรอยากจะถามไหมนักพรตผู้ต้อยต่ำอาจจะไม่สามารถไขข้อกังขาทั้งหมดของเจ้าได้ก็จริง แต่จะพยายามเลือกตอบในเรื่องที่ตอบได้ดีไหมล่ะ เฉินผิงอันถอนหายใจลุกขึ้นยืน ช่วยนางก่อน นักพรตหนุ่มค่อยๆคลี่ยิ้มประเสริฐ เขาแอบสะบัดชายแขนเสื้อเบาๆ เพื่อสยบกระบี่บินที่ทำท่าจะบินออกมา ให้อยู่ในฝักตามเดิมเฉินผิงอันแบกเด็กสาวขึ้นหลังแล้วเข้าไปในห้อง วางนางลงบนเตียงไม้ที่มีผ้าห่มปูทับเบาๆเตียงไม้ที่ก่อนหน้านี้ถูกหลิวเสี้ยนหยางนั่งทับจนหักเพิ่งจะได้รับการซ่อมแซมเมื่อไม่นานใต้เตียงรองม้านั่งตัวยาวเอาไว้นักพรตหนุ่มเดินข้ามธรณีประตูตามเข้ามากวาดสายตามองไปรอบด้านที่เรียกว่าบ้านมีแต่ผนังสี่ด้านก็คงเป็นอย่างนี้นี่เองวงเล็บบ้านมีแต่ผนังสี่ด้านเปรียบเปรยถึงคนที่ยากจนข้นแค้น นักพรตหนุ่มตบหัวตัวเองเบาๆก่อนจะเดินออกไปหยิบพู่กันและกระดาษเตรียมเขียนเทียบยาให้กับเด็กหนุ่มไปหาซื้อตัวยาพอกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งนักพรตหนุ่มก็ส่ายหน้าจงใจมองข้ามเตียงไม้นั่นไปในใจคิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้คงต้องรับผลกรรมครั้งนี้แล้วอย่างแน่นอน ที่แท้เด็กหนุ่มที่นั่งอยู่ขอบเตียงได้ถอดหมวกของเด็กสาวชุดดำออกเผยให้เห็นใบหน้าซีดขาวที่เต็มไปด้วยคราบเลือดของนางแล้วคำว่าเลือดไหลออกจากทวารทั้งเจ็ดก็น่าจะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเด็กหนุ่มในเวลานี้ เด็กหนุ่มรีบลุกขึ้นยืนเดินไปหยิบม้านั่งตัวหนึ่งมาวางข้างเตียงก่อนเป็นอันดับแรกจากนั้นก็เดินเร็วๆไปยังมุมหนึ่งของห้องตรงนั้นวางชั้นไม้ขนาดเล็กที่จัดวางถ้วยชามอย่างเป็นระเบียบไว้ชั้นหนึ่ง ข้างชั้นไม้มีอ่างน้ำเล็กๆที่มีฝาไม้ครอบทับเอาไว้เพื่อกันแมลงวัน ในอ่างน้ำบรรจุน้ำที่ไปตักมาจากบ่อโซ่เหล็กของตรอกซิ่งฮัว เด็กหนุ่มหยิบถ้วยไม้และกระบวยขึ้นมานั่งยองลงข้างอ่างน้ำใช้กระบวยตักน้ำสะอาดเทลงไปในถ้วยไม้อย่างรวดเร็วจากนั้นเอาผ้าฝ้ายสะอาดผืนหนึ่งวางบนขอบถ้วย ยกมาวางไว้บนม้านั่งข้างเตียงแล้วจึงเริ่มลงมือเช็ดคราบเลือดให้กับเด็กสาวที่ถูกถอดหมวกออก นักพรตหนุ่มหันมองตามพลางก็ยกกระดาษแผ่นหนึ่งที่อยู่ในมือขึ้นบนถนนฟลูลี่มีร้านขายยาเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งเจ้าเอาเทียบยายานี้ไปซื้อยาที่ร้านนั้นเด็กหนุ่มกล่าวอย่างสงสัยไหนก่อนหน้านี้ท่านนักพรตบอกว่านักพรตหนุ่มหน้าตาใสซื่อกระพริบตาปริบๆใช่สินักพรตผู้ต่ำต้อยบอกว่าตอนที่เจ้าไปซื้อยาต้องระวังให้มากอย่าให้เป็นที่สังเกตมากเกินไปจะได้ไม่เป็นที่ครหาจนแม่นางคนนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงเฉินผิงอันร้องอ้อรับหนึ่งคำเขาใช้ผ้าฝ้ายเช็ดทำความสะอาดพลางถามไปด้วย ท่านนักพรตมีเงินซื้อยาหรือไม่นักพรตหนุ่มเครียดขึ้นมาทันทีเจ้าไม่มีหรือ เฉินผิงอันวางถ้วยไม้ไว้บนโต๊ะก่อนจะหยิบเหรียญทองแดงสีทองเหรียญหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนออกมาวางบนโต๊ะเบาๆ ท่านนักพรต ข้าเอาของสิ่งนี้แลกกับเงินธรรมดาของท่านส่วนจะแลกอย่างไรท่านนักพรตกำหนดมาได้เลยนักพรตหนุ่มครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเหรียญทองแดงเหรียญนี้มากพอจะซื้อของที่อยู่ในเทียบยาได้แล้ว ข้าจะไปนำเงินมาให้เจ้าเดี๋ยวนี้ ไม่นานนักนักพรตเต๋าก็กลับมาพร้อมกับเหรียญทองแดงทั่วไปหนึ่งถุงและเศษเงินเม็ดเล็กอีกหลายเม็ดแล้วมอบให้เฉินผิงอันพร้อมกัน เฉินผิงอันเอ่ยกำชับว่าน้ำในถ้วยนี้ข้าจะกลับมาเทเองท่านนักพรตไม่ต้องช่วยส่งจีซินที่อยู่บ้านข้างๆเป็นคนชอบเรื่องแปลกใหม่หากเขาเห็นเข้าจะไม่ดีนักพรตหนุ่มถามด้วยสีหน้าจริงจังเฉินผิงอันเจ้าไม่มีคำถามที่อยากจะถามเลยหรือเฉินผิงอันยืนอยู่ที่เดิมชั่งน้ำหนักของเหรียญทองแดงและ เงินเม็ดอยู่ชั่วครู่จนมีคำตอบในใจ ตัวเองคร่าวๆแล้วจึงเก็บลงไปอย่างระมัดระวังส่งสายตาเป็นในให้ออกไปคุยกันข้างนอกหลังจากคนทั้งสองเดินข้ามธรณีประตูออกมาแล้วเด็กหนุ่มรองเท้าแตะก็เงยหน้าขึ้นเอ่ยเนิบช้า ข้ารู้ว่าพวกท่านต่างก็ไม่ใช่คนธรรมดา ก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วตอนผู้เฒ่าเหยาเมาสุราเคยพูดว่า เมืองเล็กของพวกเราไม่เหมือนกับเมืองอื่นไม่ว่าที่ไหนก็มีแต่เรื่องประหลาดผู้คนก็แปลกประหลาดแต่จะให้บอกว่าแปลกตรงไหนผู้เฒ่าเหยาก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน คราวนี้กู้ช่านบอกข้าว่าถ้วยขาวธรรมดาธรรมดาของนักเล่านิทานสามารถเทน้ำที่มีปริมาณน้ำเท่าในอ่างน้ำขนาดใหญ่ออกมาได้ แม้ว่ากู้ช่านจะเป็นเด็กน่ารำคาญแต่ข้ารู้ว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้โกหกก็เหมือนกับที่เด็กหนุ่มหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง ถึงเอ่ยต่อว่า ก็เหมือนกับที่วันนี้ตอนอยู่ในตรอกมีสตรีร่างสูงคนหนึ่งใช้นิ้วชี้ดีดหน้าผากข้าหนึ่งครั้งจะใช้ฝ่ามือตบมาที่หัวใจของข้าหนึ่งทีสุดท้ายนางบอกว่าอีกไม่นานข้าต้องตายข้ารู้ว่าที่นางพูดคือเรื่องจริง สีหน้าของนักพรตหนุ่มเครียดขรึมสุดท้ายเฉินผิงอันกล่าวว่าท่านนักพรตบอกว่าหากเผายันที่ท่านเขียนให้จะนำพาความโชคดีไปสู่พ่อแม่ของข้าอันที่จริงข้าก็เชื่อท่านนักพรตดังนั้นตอนที่ท่านนักพรตมาถึงแล้วบอกให้ช่วยคนข้าถึงไม่ได้พูดอะไรแต่ข้าหวังว่าท่านนักพรตจะช่วยรับปากข้าสักเรื่องหนึ่งหากท่านรับปากหลังจากนี้จะให้ข้าทำอะไรก็ไม่มีปัญหาทั้งนั้น หากท่านนักพรตไม่รับปากเมื่อไปซื้อยากลับมาแล้วช่วยท่านนักพรตต้มเสร็จข้าก็คงต้องไล่ท่านไปแล้วนักพรตเต๋าถามมีเงื่อนไขอะไรไหนเจ้าลองพูดมาสิ เด็กหนุ่มที่สุขุมมั่นคงเกินวัยพลันมีท่าทางลำบากใจ พ่อแม่ข้าด่วนจากไปเร็วนักตอนนั้นข้ายังเด็กมากไม่รู้ว่าทำไมเรื่องมากมายตอนเด็กข้าจึงจำได้หมดแต่มีเพียงหน้าตาของพ่อแม่เท่านั้นที่เลือนลางเหลือเกิน ภายหลังข้ามีชีวิตรอดมาได้เพราะอาศัยข้าวและน้ำที่เพื่อนบ้านหยิบยื่นให้ มีครั้งหนึ่งข้าบังเอิญได้ยินคนพูดว่าข้าเกิดวันที่ห้าเดือนห้า ฟังจากน้ำเสียงของพวกเขา วันนั้นคงจะไม่ใช่วันมงคลสักเท่าไหร่และเพื่อนบ้านบางคนก็พูดตรงยิ่งกว่านั้นเด็กหนุ่มพูดอ้อมไปไกลหลังจากหยุดไปครู่หนึ่งสุดท้ายก็ก้มหน้าเอ่ยเสียงแผ่วต่ำตรงเข้าประเด็น ข้าหวังว่าหลังจากที่ท่านนักพรตช่วยคนแล้ว ถ้าหากข้าบอกว่า ถ้าหาก ถ้าหากมีวันหนึ่งจู่ๆข้าตายไป ท่านนักพรตช่วยให้ชาติหน้าข้า ได้ไปเกิดเป็นลูกของพ่อแม่ข้าอีกครั้งได้หรือไม่ นักพรตหนุ่มเงียบงัน เฉินผิงอันยิ้มแย่ยกมือเกาหัว ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อันที่จริงใต้หล้ามีเรื่องแบบนี้เสียที่ไหนข้าทำให้ท่านนักพรตต้องลำบากใจแล้ว นักพรตเต๋ายิ้มเจือน แล้วแม่นางคนนั้นล่ะ จะทำอย่างไร เฉินผิงอันพลันหันหลังให้นักพรตเต๋ายกหมัดขึ้นโบกไปมาพูดล้อเล่นอย่างที่ไม่ทำมาก่อนนางสวยขนาดนั้นข้าไม่ช่วยก็โง่นะสินักพรตหนุ่มมองหน้าเด็กหนุ่มรองเท้าแตะที่แซงทำเป็นผ่อนคลายผลักประตูเดินจากไปเด็กหนุ่มที่เดินอยู่ในตรอกหนีผิงเหมือนจะนึกถึงใครขึ้นมาน้ำตาจึงไหลนองเต็มใบหน้าหน้าหน้า